เมนูปลากระดีถั่วเน่าย่าง เมนูนี้จะใช้ปลากระดีบนป่าบนดอยนะครับ จะตัวเล็กจะไม่ใหญ่มาก
ลำวงใต้ปีน้องเก่งตู มีมาจะเมื่อวันก่อน
เมนูนี้บางท่านอาจจะเคยทานแล้ว แต่บางท่านยังไม่เคยรู้จัก เรามาทำความรู้จักกับเมนูนี้พร้อมๆกันเลยครับ เริ่มตั้งแต่ นำพริกสด กระเทียม หอมแดง มะเขือเทศ เอามาย่างไฟผิงไฟให้พอสุกนะครับ หรือคั่วบนกระทะแก๊สก็ได้ครับ แต่บังเอิญวันนี้แก๊สที่บ้านผมหมดครับ
มามืดคือกันไหลฟังลำวงไหลมามืดคือกัน
ต่อจากนั้นเราก็นำปลากระดีเอามาย่างไฟ แผ่นถั่วเน่าเอามาย่างไฟให้พอสุก
มีมาจะเมื่อวันก่อน ปามุนจอ
นำปลากระดีที่เราย่างไฟสุกแล้วเอามาโขลกให้ละเอียดหรือตามใจชอบ ต่อจากนั้นเราตักมาพักใส่จาน
ตั้งใจมาโจกาลำวง แล้วยุ่มไปหน้ากันอย่าไปอายใจไว้
ขั้นตอนต่อมาเราก็นำพริกกระเทียมหอมแดงที่เราเผาไฟจนสุกแล้วเอามาโขลกด้วยกัน อย่าลืมเติมผงนัวและเกลือตามใจชอบนะครับ
มืดคือกัน สู้เป็นเมาเป็นผู้หังเป็นผู้หันในนางอำหัดจา
พอเราโขลกพริกกระเทียมหอมแดงเข้าด้วยกันแล้ว เราก็นำถั่วเน่าและปลากระดีที่เราตำใส่ไปได้เลยครับ
อย่าลืมหูสู่ในเกคนนำ สู้เป็นเมาเป็นผู้หังเป็นผู้หังสมาทุกใจนะ
สิ่งที่ขาดไปไม่ได้คือมะเขือเทศ เราอย่าลืมโขลกช่วงท้ายๆนะครับ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมผักชี
ในใจเอ่ยอย่าโซไก่กับนางมีไว้ใจเอ่ยอย่า
เสร็จแล้วครับปลากระดีดอยย่างและถั่วเน่าย่างตำ ว่างๆก็เชิญชวนพี่น้องบน Facebook พี่น้องบน YouTube ในช่องของผมช่องสามแก้ว แซอาย มาทานด้วยกันนะครับ
ลำวงใต้ปีน้องเก่งตู มีมาจะเมื่อวันก่อน ปามุนจอเป็นปางลำวง วันมีปอยก็ตีปางลำวง ယိင်းတင်းၸၢႆးမႃးၸူဝ်ႈၵႃႈလမ်းႁူဝ် လၢဝ်ယုမ်ႇတူၺ်းၼႃႈၵၼ် ယႃႇပေဢၢႆၸၢႆးဢိူၺ်း။
หากเพื่อนๆ ต้องการแนะนำเมนูนี้ว่าต้องใส่อะไรเพิ่ม ก็ส่งมาทางคอมเมนต์ได้เลยครับ สำหรับท่านใดที่ดูไม่ทัน หรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็กลับไปดูหน้าแรกได้เลยครับ ดูซ้ำไปซ้ำมานะครับ เดี๋ยวก็เป็นกันเอง
သူပဵၼ်မႃးပဵၼ်ပေႃႈႁဝ်း ပဵၼ်ပေႃႈႁဝ်း သမ်ႉမႃးထုၵ်ႇၸႂ်ၼႃႇ တေဢၼ်ႁႃမေးမႂ်ႇထႅင်ႈႁႃႉ တေဢၼ်ႁႃၵေႃႈထုၵ်ႇၸႂ်ႁႃႉ ၼၢင်းမီးၼႂ်းၸႂ်ယႃႇသေႃးၵႆ ၵွပ်ႈၼၢင်းမီးဝႆႉၸႂ်ယႃႇၽႃႇ။
หากมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งผิดพลาดประการใดกลับมารับประทานอาหารด้วยกันครับ เฮ้ย ผิดแล้ว หากมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งผิดพลาดประการใดกราบประทานอภัยด้วยครับ สวัสดีครับ